สวัสดีครับเพื่อนๆ อาร์ อี ที่รักทั้งหลาย ปลายเดือน กันยาเข้าเดือนตุลานะครับ ปลายกันยาขณะนี้ปลายฤดูฝนเข้าเดือนตุลาก็เรียกฤดูน้ำหลากน้ำหลากนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาถึงต้นพฤศจิกาคือเดือน สิบสอง น้ำนองตลิ่งน้ำจะท่วมสูงมาก ผมไล่ฟังละสามน้ำจะมาเจอกันตรงนั้นกทมจะเตรียมตัวยังไงรับน้ำอย่าบอกน้ำไม่ท่วมนะครับน้ำมันมาแน่จะจัดการกับน้ำที่จะผ่านกรุงเทพลงทะเลยังไงนี่อันนึงครับ เรื่องที่สอง hot issue คือโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่เลิกนะครับทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ว่าโดนัลด์ทรัมป์หรือโจไบเดนที่เข้ามานะครับ จะรบกับเมืองจีนแน่นะครับทั้งสองอันเนี่ยนะครับ วิธีการรบก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยโดนัลด์ทรัมป์ใช้ปากพูดนะฮะใช้ การค้าเป็นตัวตัดต้นต่างๆสะสมอาวุธไม่นะไอ้ไบเดนอาจจะไม่ใช่ อาจจะมีเป็นจุดๆๆๆนะสองคนเนี่ยนะ จะรบ อาจจะรบได้จะรบแบบไหนกันเนี่ยประเทศไทยอยู่ตรงกลางเขาควายพอดีเลยครับไม่รู้ครับ ลงมือถึงอาวุธหรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับแต่ขณะนี้สะสมอาวุธกันครับกองเรืออเมริกาไปอัดหน้าน้ำจีนไปหมดแล้วนะครับจีนก็สะสมละ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในห้าปีข้างหน้า สามสี่ ปีข้างหน้าเราอยู่ตรงกลางแล้วครับ ขณะที่ hot issue อย่างนั้นโควิดเราดีพอใช้นะครับดูแลอย่างนี้ดีแต่ในอนาคตไม่รู้นะครับ second round โควิดจะมาไหม เศรษฐกิจยังไม่ดีครับ คนยังถูกออกจากงานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วขสมก ให้คนออกประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน คนดูสิครับคนยังออกจากงานคนจะว่างงานอีก พวกนี้คือปัญหาของสังคมนะครับเศรษฐกิจจะไม่ดีครับคอยดู จี ดี พี นะครับ ผมพูดอยู่เสมอว่าผมไม่เชื่อเลยว่าผลผลิตมวลรวมประชาชาติ ปีหลังโควิดเนี่ย นะจะดีกว่าปีต้มยำกุ้งนะปีต้มยำกุ้งลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมนะครับเพื่อนๆ อาร์ อี ติดตามดูครับว่า หนึ่งปีหลัง สูงสุดของโควิดแล้วเนี่ยนะครับจะติดลบเกิน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไหมเตรียมตัวดีไว้ ถ้าใครสนใจว่าตอนโคตอนต้มยำกุ้งก่อนต้มยำกุ้งระหว่างต้มยำกุ้งหลังต้มยุบเป็นไง หนังสือสามเล่มของอาจารย์มโนผมรวบรวมไว้เลยนะครับไปดูสิรัฐบาลแก้ไขเป็นไงระหว่างเศรษฐกิจตกต่ำสุดนะคนกระโดดตึกตายกี่คนก่อนจะเป็นยังไงดูอะไรมั่งนี่คือเซตที่จะเรียนรู้จากอดีตตอนต้มยำกุ้ง ผมกำลัง ตอนนี้กำลังเขียนหนังสือไว้สองเล่มครับเล่มแรกคือ ผังเมืองครับ คือเราจะเลือกตั้งผู้ว่าแน่หนังสือเล่มนี้จะบอกว่าผังเมืองควรจะมี character ยังไงปัญหายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแจกนะครับอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับในเวลาเดียวกันผมจะทำหนังสืออีกเล่มที่โควิดครับ crisis ของโควิด พวกนี้อาจารย์มโนก็เป็นอย่างนี้นักวิชาเกินรวบรวมเขียนไว้เพื่อศึกษาดูว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเพื่อปรับตัวสู้สู้ปัญหาในอนาคตนะครับนี่เพราะฉะนั้น โควิดที่มาเนี่ยเราจะต้องทำไงบ้างครับ ระหว่างที่จะรอทำยังไงต้องทำตัวเราเองก่อน ทำใจซะว่า มาแรงมาก สิ่งที่มาแรงเนี่ยจะทำให้คนตกงานเยอะ คนรุ่นใหม่ที่จะมาซื้อ real estate ก็มีพฤติกรรมก็เป็นคนคนรุ่นใหม่ พฤติกรรมผู้บริโภคจะเปลี่ยนมหาศาลหลังโควิด นะครับ ขีดใต้ห้าเส้น เปลี่ยนยังไงไปทำการวิจัยซะ ว่าเปลี่ยนยังไง ไม่มีครับ ใครจะซื้อแพงโครงการแพงๆหกเจ็ดแปดเก้าร้อยสิบล้านไม่มีครับ การจะกู้ก็กู้ไม่ได้ เพราะเครดิตไม่มี นะครับ ไม่ว่ารวยสุดจนสุดกู้ไม่ได้ครับ ไม่มีเครดิตแบงค์ไม่ให้กู้นะครับ เรื่องนี้เรื่องหนึ่งครับ พฤติกรรมผู้บริโภคก็จะเปลี่ยนนะครับ ผมก็เล่าให้ฟังเนี่ยจะเปลี่ยนอะไรครับ คนจะไม่ซื้อจะเช่าครับ อันที่สองสินค้าค้างสต็อกเยอะแล้วกันครับ จะดั้มออกมาสู่การตลาด นะครับ นี่คือหลังโควิดนะครับ แล้วท่านจะพบใครกู้ไว้เยอะๆเขาเรียก ดี อี ratio เยอะ อัตราส่วนระหว่างกู้กับเงินในกระเป๋าเยอะๆ เตรียมตัวไว้ให้ดี ไม่ว่าจะอยู่ในตลาดหรือไม่อยู่ในตลาด ดอกเบี้ยมันจะกินหางอย่างนี้ครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างโควิด เพราะฉะนั้น พวกเราจะต้องปรับและเปลี่ยน ปรับตัวเองนะ ปรับนิดปรับหน่อยนะครับ แล้วเปลี่ยน ใครเก่งจริงต้องเปลี่ยนเลย มี Product ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เปลี่ยน kick off ไป Product อย่างอื่นด้วย ไม่ใช่โปรเจกต์เดียว คิดไม่ออกทำคอนโด คิดไม่ออกทำบ้านจัดสรร ไปดูสิครับ แถบชานเมืองเนี่ย สูงสูงอยู่ในตลาดหุ้น บริษัททำคอนโดสูงสูง หนีไปทำลับๆ แข่งกันอุตลุดเลย เฮระโลไปทำนั้นจะไม่ล้นยังไงครับ นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คิดอะไรไม่ออกทำของเดิม เปลี่ยนหัวสมองซะใช้หัวสมองฝ่ายขวา คิดในเชิงก้าวหน้า ไม่ใช่หัวสมองในซ้าย ใครทำอะไรครูพักลักจำเจ๊ง รับรองได้ครับ ปรับเปลี่ยนซะ วิธีเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนด้วยวิธีการเทคนิคในการวิจัย ต้องวิจัย การวิจัยสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องดิจิตอลแล้วครับ ทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดแล้ว digital marketing ซึ่ง อาร์ อี ซี กำลังจะเปิดนะครับ ไปดูซิเป็นไง มันจะเข้ามาช่วยยังไง ช่วยผู้ประกอบการ หาเป้าหาผู้ซื้อหาพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ ในเวลาเดียวกันขายช่วยฝ่ายขายครับ จะเจาะลึกถึงตัวเขายังไง มันต้องใช้ดิจิตอลหมด ไปเรียนหนังสือซะครับ เพราะฉะนั้นในขณะนี้เตรียมตัวรอรับให้ดี พายุยังไม่มาไม่หมดนะครับ ปีหน้าคงจะเลวร้ายกว่านี้ รับพายุซะ ป้องกันตัวเอง อย่าเป็นหนี้เยอะนะครับ แล้วก็ไปเรียนหนังสือซะ ไปเปิดดู อาร์ อี ซี ยู ดอท คอม ครับ กับ อาร์ อี ซี ยู Unisearch ครับ เราจะเตรียมให้ท่านทั้งหมดเลย อีกอันนึง พวกเราอย่าทะเลาะกันนะครับ อสังหาริมทรัพย์รักกันไว้นะครับ เชื่อนะครับ รักกัน เราจะสามัคคี พอสามัคคีเราก็จะมีพลังช่วยเหลือประเทศชาติ และผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขอแค่นี้ครับ ขอ อาร์ อี ซี ยู นะครับ รักกันไว้ ห้ามทะเลาะกัน แล้วเปิด อาร์ อี ซี ยู ดอท คอม กับ อาร์ อี ซี ยู Unisearch ครับ ติดตามดูครับ วันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ